ดูซิว่าน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้กระเป๋าใบเล็กขึ้นเครื่อง 5.21 กิโล วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสนามบินกันนะคะ เราไปเปลี่ยนเครื่องที่โดฮา พักร้อนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กลับเมืองไทยนะ จะไปเที่ยวที่ทะเลมาลดีฟนะคะ ห้องเขาก็หรูดีเนาะ สวยอยู่ กว้างแล้วก็ใหญ่ด้วย มีห้องครัวด้วยนะคะ เหมือนอพาร์ตเมนต์เลยอะแต่ว่าเป็นโรงแรมนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แต่ว่าห้องอาบน้ำก็น่าจะอยู่ตรงนี้ ก็เพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ ห้องอาบน้ำใหญ่เลย ห้องอาบน้ำห้องด้วยกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ ห้องนอน กว้างมาก สถานที่รอบๆของโรงแรมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณตึกรอบๆโรงแรมฮิลตันที่เราพักอยู่ อันนี้ก็คือตึกอะไร ตึกเมริเดียน เป็น center เขาก็จะเขียนว่า City Center นี่ เพิ่งก็ซูมให้ดู บริเวณรอบๆ สถานที่ใกล้เคียงกับโรงแรมฮิลตันที่เราพักอยู่ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าสถานที่ตรงเนี้ยตั้งอยู่ตรงไหน แต่ว่าเราก็เห็นบริเวณรอบๆโรงแรมก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สาเหตุที่มาพักนะคะ เราอะบินจากซูริกเนาะมาที่โดฮา 6 ชั่วโมงจะมาเปลี่ยนเครื่องที่นี่ แล้วก็จะบินจากโดฮาเนี่ยไปที่มาลดีฟ แต่ว่าพอมาถึงที่โดฮานะคะ เครื่องบินอะเขาบอกว่าเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพึ่งก็มาหยุดอยู่ที่ประเทศกาตาร์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยพึ่งอ่ะบินมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็คือจากซูริก สนามบินซูริก จะบินมาต่อเครื่องที่โดฮา สนามบินโดฮาที่ประเทศกาตาร์เนี่ยค่ะ แล้วก็เราอ่ะจะบินต่อไปที่มาลดีฟ ที่เกาะมาลดีฟนะคะเผอิญเมื่อวานเนี้ยเกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยก็คือเราไม่มีเครื่องบินที่จะบินต่อค่ะ เราก็เลยได้มาหยุดอยู่ที่โรงแรมที่ไอกาตาร์นะคะ เนี่ยแล้วพึ่งอ่ะกับแฟนก็รู้สึกตกใจนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าปกติเนาะเราอ่ะจะไม่ได้บินมาแถวนี้บ่อย เวลาเราบินไปไหนเราก็จะบินตรงไปเลยไง แต่ว่าครั้งเนี้ยเราอ่ะได้ซื้อแพ็กเกจทัวร์ค่ะสำหรับทัวร์ไปประเทศไม่ใช่ไปที่เกาะมาลดีฟ เราก็จะซื้อแพ็กเกจทัวร์แบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าเวลาเราอยากไปเที่ยวไหน เพราะว่าแพ็กเกจทัวร์มันจะรวมค่าเครื่องบิน ค่าโรงแรม อาหารการกินในจำนวนวันที่เรามีวันหยุดพักร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือซื้อรวมเบ็ดเสร็จหมดเลย ก็คือจ่ายครบหมดจบทุกอย่าง แต่ว่าเผอิญเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เพราะว่าเราบินมาถึงที่สนามบินโดฮาเขาบอกว่าไม่มีเครื่องบินค่ะ ที่จะบินต่อไปที่จุดหมายที่เราจะไปก็คือเกาะมาลดีฟเขาก็เลยที่สนามบินค่ะเขาก็เลยรับผิดชอบโดยการที่ ให้เราค่ะ ได้มาพักที่โรงแรมที่เนี่ยค่ะ โรงแรมที่กาตาร์นะคะ ก็คือจะเป็นเมืองนะคะ ในเมืองหลวงอย่างเงี้ยเนาะในเมืองของเขาอย่างเงี้ย ไม่ไกลไม่ไกลจากสนามบินประมาณ 30 นาทีขับรถออกมาค่ะ ก็คือเขาก็จะมีแท็กซี่นั่นแหละค่ะ มาส่งเราที่โรงแรมเนี้ยค่ะ ก็คือเขาก็จะรับผิดชอบเรานะคะ โดยการที่ คืนแบบไม่ได้คืนเงินให้เรานะ แต่ว่าให้วงเงินของเราคนละ 250 ดอลลาร์นะคะ ก็คือเหมือนแบบ ให้เราใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเนี้ยเนี่ยแหละมั้ง แล้วก็ นอนโรงแรมที่นี่คืนหนึ่งก็จะเป็นโรงแรมฮิลตันนะคะ เป็นโรงแรมฮิลตัน โรงแรม 5 ดาวที่เขาให้ดูนะคะ นี่เนาะ แล้วเขาก็จะ รับผิดชอบโดยการที่ ให้เราค่ะได้เลื่อนขั้นไปนั่งชั้นธุรกิจ เพราะว่าปกติเราจองแบบชั้นประหยัดนะคะ จองตั๋วเครื่องบินแบบชั้นประหยัด แต่อันเนี้ยเขาก็ให้เรานะคะ ได้นั่ง business ก็คือได้นั่งชั้นธุรกิจเนี่ยค่ะ จากโดฮาเนี่ยที่จะไปเกาะมาลดีฟค่ะ ตกใจเพราะว่าเราบินมาถึงเนาะแทนที่เราแบบว่าจะรีบแบบไปเตรียมแบบ เตรียมอะไรนะ เตรียมตั๋ว ที่จะ บินต่อค่ะ เราก็ตกใจเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า ชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม ก็คือไม่มีเครื่องบินที่จะบินไปนะ ก็คือเราตกใจมากค่ะเมื่อวานนี้คือเรารู้สึกแบบเฮ้ยอะไรทำไมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นคือพึ่งกับแฟนพึ่งก็ คือครั้งแรกไงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าปกติเราจะไม่ได้บินมาแถบนี้บ่อย เพราะว่าถ้าเวลาเราบินไปไหนเราจะบินตรงอย่างเดียว แต่ถ้าเวลาเราบินมาตรงนี้ก็เหมือนกับทุกคนที่เขาบินนะคะก็คือบินมาแบบอาศัยว่ามาต่อเครื่องที่จะไปสถานที่ที่เราจะไปอย่างเงี้ย แต่พอบินมาถึงกลายเป็นว่าเราไม่มีไอ้เครื่องบินที่จะบินต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเรากลายเป็นว่าเราหยุดชะงักเลยอะ เหมือนวันหยุดพักร้อนของเราสูญเสียไปใน1 ถึง 2 3 วันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เรายังไปไม่ถึงไหนเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังอยู่ที่ไอประเทศกาตาร์อยู่เลยค่ะ ตอนเนี้ย คือแบบ ผึ้งก็รู้สึกใจเสียใจสั่นนะคะเมื่อคืนเนี่ยรู้สึกว่าเขาบอกว่าอุ๊ยเธอจะต้องไปนอนโรงแรมที่นี่นะเหมือนเขาแบบพูดอย่างเงี้ยคือถ้าเวลาเราไปไหนแบบเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะผึ้งก็จะใจเสียนิดนึงถ้าเราได้ออกจากสนามบินนั้นออกมาแล้ว ถ้าเวลาเรายังอยู่ในสนามบินอยู่อย่างเงี้ย เราก็ยังรู้สึกอุ่นใจไงว่าเออเราแบบอาศัยแบบมาหยุดพักเป็นจุดเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราได้ออกจากนอกสนามบินปั๊บอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาเที่ยวออกมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งรู้สึกกลัวนะคะกลัวแล้วก็ใจเสียใจสั่นอะเมื่อวานเนี่ยตอนที่รถเขาแบบว่ามารับที่สนามบินนะคะรับมาส่งในโรงแรมอย่างเงี้ย ผึ้งแบบโอ้โหแบบเมื่อคืนเนี้ยใจเสียเลยนะคะ แล้วแบบเขาพามาเนาะ พาขับรถมาแฟนผึ้งก็ถือไอ้มือถือให้เนาะ เขาพาขับรถมาผึ้งก็มามองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวามองแบบโอ้โหแบบถ่ายรูปเอาไปหมดเลยกลัวไง เราแบบโอ้โห คิดว่าจะได้นอนสนามบินนะคะเมื่อวานเนี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่ผึ้งกับแฟนนะปรากฏว่าตอนที่เขาให้ไอ เอกสารเกี่ยวกับในการพักโรงแรมแล้วก็ให้ตั๋วเครื่องบินที่จะบินต่อไปมาลดีฟอะค่ะ คือเราก็มายืนต่อแถวเพื่อที่จะมาตรงตรวจคนเข้าเมืองเพื่อที่จะมาสแตมป์วีซ่าที่จะออกมาเนี่ยออกมาข้างนอกเขตสนามบินนะคะ คือแบบโอ้โหคนเยอะมากนะคะคือคนแบบว่ายืนแบบถ้าทุกคนมารวมๆกันนะคะก็คือเหมือนแบบว่าทั้งเครื่องของลำทั้งลำเครื่องสนามของเครื่องบินนะคะ คือแบบเยอะมากๆเลยแต่ละคนถือตั๋วถือใบคือเอกสารเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ทุกคนเขาก็ต่างตั้งใจจะไปเที่ยวแต่ว่าปรากฏว่าเนี่ย แทบทั้งลำนั่นแหละค่ะที่ยืนอยู่อะยืนต่อแถวเพื่อที่จะต่อสแตมป์วีซ่าออกมาพักตามโรงแรมต่างๆอย่างเงี้ยที่สนามบินโดฮาเขารับผิดชอบให้อะค่ะ คือเยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้ผึ้งก็แอบตกใจนิดๆว่าอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยอะไรก็คือแบบเมื่อวานนี้ก็แอบผิดหวังนั่นแหละค่ะ